กัมมปัจจโย เขียนเป็นบาลีแล้วกันกัมมปัจจโย
โย
นะครับ
นั่นน่ะสิ
คำว่ากรรมเนี่ยเราก็แปลว่าการกระทำใช่ไหม กรรมะการกระทำ นะครับ คำว่ากรรมปัจจัยเนี่ยนะครับปัจจัยได้แก่อะไร นะอะไรคือปัจจัย ชื่อว่าปัจจัยคืออะไร กรรมปัจจโย ก็คือเจตนานั่นเองครับได้แก่อกุเจตนา นี่12แล้วก็โล กิยะ กุศล เจตนา17ใช่ไหมมี17โลกิยะกุศลเจตนา17แล้วก็มัคคเจตนาเท่าไหร่ครับ
ไปแล้ว
มัคคเจตนา4ใช่ไหม
นั่นสิ
นี่ อกุศลเจตนา12โลกิยะกุศลเจตนา17 17มีอะไรบ้างครับมหากุ8มหคตะกุ9นี่นะครับแล้วก็มัคคเจตนา4อันนี้เป็นโลกุตตรกรรมแล้ว เป็นโลกุตตรกรรมอันนี้คือปัจจัย นะ ทีนี้ไอ้กรรมปัจจัยอันนี้เนี่ยผมยกเอานานาเขาเรียกว่านานา เขามีชื่อเรียกนะนานาคณิกะ กรรมปัจจัย
ชื่อหรูหราเหลือเกิน
เนี่ยเขาเรียกว่านานาคณิกะกรรมปัจจัย
ชื่อ
กรรมปัจจัยเนี่ยเขาจะแยกประเภทเป็น2ชนิด กรรมปัจจัยเขาแยกเป็น2ชนิดอ้าวชนิดแรกผมยกนานาคณิกะกรรมปัจจัย ก็แปลว่ากรรมนะครับ ที่มีขณะต่างๆกันกับผล กรรมที่มีขณะต่างๆกันกับผลนานาเนี่ยก็แปลว่าต่างๆกรรมที่มีขณะต่างๆกันกับผล หมายความว่ากรรม นะครับเกิดขึ้นทำดับไปเรียบร้อยแล้วผลเกิดภายหลัง ผลจะเกิดในอนาคตอ่ะ เช่นฆ่าสัตว์ตอนเนี้ยด้วยอกุศลเจตนาใช่ไหมฆ่าสัตว์ตอนเนี้ยนะครับผลมันจะมีข้างหน้า เพราะฉะนั้นกรรมเป็นช่วงเวลาหนึ่ง ผลของกรรมก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่ง
ซึ่งไม่รู้
เขาเรียกกรรมชนิดนี้ว่านานาคณิกะกรรมปัจจัยกรรมปัจจัยที่มีขณะต่างๆกันกับผล
อืม
ในชาติเดียวกันหรือว่า
ไม่
ชาติไหนก็ได้ฮะอเนกอนันตชาติ
เขาไม่กำหนด
แสนโกฏชาติข้างหน้าก็ได้
ใช่ ไม่กำหนด
นะเพราะว่า ตราบใดมันไม่ให้ผลตราบใดมันยังไม่ให้ผลมันก็ตามให้ผลอยู่นั่นแหละ
ใจมันไม่มันก็ไม่เกิด
จะกี่โกฏชาติก็ได้
ใช่
ชาตินี้ก็ได้ชาติหน้าก็ได้โกฏชาติก็ได้ เนี่ยทำแล้วเนี่ยมันจะต้องให้ผลน่ะให้ผลชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติอีกแสนโกฏชาติข้างหน้า เนี่ยผลมันจะเกิดในเวลาข้างหน้า เพราะกรรมชนิดนี้เขาเรียกว่านานาคณิกามปัจจัย นะครับ ถ้าเป็นอกุศลก็คืออะไรก็คืออกุศลกรรมบถ10ที่เราทำนั่นแหละครับ ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดในการพูดเท็จพูดสิผู้เพ้อเจ้อทำเวลานี้แต่มันจะให้ผลถัดไป ถัดไปคือชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติถัดไปได้ทั้งหมด
แล้วแต่
หรือโลกียกุศลกรรมเช่นเวลาเราให้ทานใช่ไหมครับที่บุญกิริยาวัตถุ10ใช่ไหม เราให้ทานในชาตินี้มันอาจจะให้ผลในชาตินี้ข้างหน้า ชาติหน้าชาติถัดไปก็ได้ นั่นแหละครับบุญพวกบุญกิริยาวัตถุ10อ่ะ เขาเรียกเป็นนานาคณิกกรรม หรือเราเจริญฌานชาตินี้มันได้ผลชาติหน้า หรือมรรคใช่ไหมครับไอ้มรรคนี้ได้เร็วสุดเลยนะ เพราะมันเกิดติดต่อกันเลยใช่ไหมพอบรรลุมรรคปั๊บขณะถัดไปเป็นอะไรครับผลอันนี้เร็วสุดอากาลิโก
ผล อันนี้เลย
ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา นะครับเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจะใจร้อนอยากจะได้ผลเร็วๆก็เอามรรคให้เกิดให้ได้
อาจารย์อากาลิโกแปลว่าเร็วอะค่ะ
อากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาลเวลา
ไม่มีระหว่างขั้น
มันไม่มีระหว่างอ่ะมันไม่มีกาลเวลามาคั่นเลยอ่ะมันทันที
ไม่มีระหว่างขั้น
เหตุดับปั๊บผลเกิดทันที
ไม่มีขั้น
นะครับ แต่นี้ผลของมันคืออะไรเขาเรียกปัจจยุบัน
เป็นโลกียะไม่ใช่โลกุตระ
เราจะไป นั่งเรียนธรรมอยู่ข้างบนก่อน ต่อไปต่อ
ไม่
ปัจจยุบันคืออะไร
ปัจจยุบัน
ถ้าเป็นอกุศล12นะครับปัจจยุบันก็คืออกุวิกี่ดวง
อาปุ
อกุวิ7ดวง
อากุ
นี่ถ้าอกุศลเจตนา12ก็ให้อกุศลวิบาก7เกิด7ดวงใช่ไหม เนี่ยตามที่เราเรียนมาแหละ แต่ถ้าเป็นมหากุศล8ให้อะไรครับให้อเห
สุกา
ตุกะ
ตุกะกุวิ8ใช่ไหม
ใช่
และอะไรครับมหาวิ 8
มหาวิบาก แปด
นี่อันนี้เป็นผลของมหากุศล
เพราะมหากุศล
แต่ถ้าเป็นมหคตกุศล9ให้อะไรครับ
มหา
ให้มหาวิ9ใช่ไหม ให้มหาวิบาก9เกิดขึ้น ถ้าเป็นมรรค4ให้อะไรเกิดขึ้นครับ
ผลสี่
ผลจิต4เกิดขึ้น รวมเจตสิกด้วยนะนับรวมกันไปแล้วเนี่ยเจตสิกจะมี38นี่เจตสิก38
เจสาม
ทีนี้พวก อกุศลกุศลเหล่านี้มันไม่ได้ให้เฉพาะนามอย่างเดียวเกิดขึ้นมันยังให้รูปเกิดขึ้นด้วยคืออะไรกรรมชรูป เราก็บวกกรรมชรูปด้วย นี่กรรมชรูป20ก็เป็นผลของนานาคณิกะกรรมปัจจัย นะครับ อันนี้แหละครับ ปัจจัยเป็นนามไหมเนี่ย นามไหมเนี่ย
เป็น
เป็นนามปัจจุบันเป็นอะไรครับนามรูป
นาม นาม
นามรูป
กับรูปสอง
นี่ นามก็คือวิบากและเจตสิกรูปก็คือกรรมชรูป นะครับ เนี่ยนานาคณิกกรรมปัจจัย นามเป็นปัจจัยแก่นามรูปอย่างนี้ครับ จบนานาคณิกกรรมแล้วนะ จบนานาคณิกรรมไอ้พวกนี้เราเรียนมาแล้วนี่ มีทั้งปฏิสนธิกาปฏิการใช่ไหมถ้าเป็นอุเบกขาสันติอกุศลวิบากก็ปฏิที่ในอบายภูมิ4เนี่ยด้วยอำนาจอกุศลเจตนามีการฆ่าสัตว์เป็นต้น
นามรูป
นะครับ กรรมเกิดขณะหนึ่งผลของกรรมเกิดอีกขณะหนึ่ง
เรื่อง
คนละขณะคนการเวลากัน
เออนี่
เขาเลยเรียกว่านานาคณิกรรมปัจจัย
อาจารย์ไปไหน
ทีนี้กรรมปัจจัยเนี่ยมันมี2ชนิดนะกรรมปัจจโยนี่นะ มี2ปัจจัยนะ มีปัจจัยแรกนานาคนะ ปัจจัยที่2นะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสห
อืม
ชาต กรรมปัจจัย
อันแรกนานา
กรรมปัจจัยอย่างที่สองเขามีชื่อเรียกว่าสหชาตกรรมปัจจัย
เจ็บ
แปลว่ากรรมปัจจัยที่เกิดพร้อมผล มันกรรมมีสองชนิดนะ กรรม นะครับ
ไปผลข้างหน้า
ให้ผล
ต่อ
คนละขณะกันกับตัวกรรม อีกอย่างหนึ่งกรรม ให้ผลพร้อมกับการเกิดของตัวเองเลยครับ
กรรม
ทันที
ทันทีทำกรรมเดี๋ยวนั้นได้ผลเดี๋ยวนั้นทันที
กรรม
อันนี้อยากได้
นะไม่ต้องอยากยังไงมันก็ได้ อันนี้ยังไงได้แน่นอน นะครับ
ไม่ต้องรอ
นี่ นะสหชาตะก็เกิดพร้อมกัน กรรมที่เกิดพร้อมกันกับผลของตน
อันนี้อยากได้
นะ คืออะไรมาดูนะครับปัจจัยคืออะไร
มาพร้อม
ตัวปัจจัย ตัวปัจจัยเนี่ยนะครับ กรรมเนี่ยมันคือเจตนา
อืม
ได้แก่เจตนา ใน จิต
โอ้โห
89เห็นไหม
ใช่เลย
หมดเลย
ไม่มีเวลาไหนที่เราไม่มีสหชาตกรรมนะ
อ๋อ
จะเวลาหลับเวลาตื่นเวลาไหนเอางี้กันจิต89เกิดเมื่อไหร่นะสหชาตกรรมปัจจัยมาทันทีครับ
อ่า
ตอนนี้ก็มีสหชาตกรรมอยู่
เป็น ฟังธรรม
ฟังธรรม
เดี๋ยวดูนะตัวปัจจยุบันคืออะไร
กุศล
ปัจจยุบันก็คือจิต89เลยครับตัวผลนะ
จีมาสิ
โอ้โห
แล้วก็เจตสิก
12
5 11 เว้นเจตนา
เป็นไง
โอ้ ใช่
เว้นตัวเอง
เว้นตัวเองตัวเองเป็นคนทำ
แล้วก็จิตตชรูป
ชื่อไปมา
เว้นตัวเองครับ
กรรมแล้วก็ปฏิสนธิกรรมชรูป
จิตเกิดจากรูปที่ปฏิสนธิกรรม
เย้
ไม่เกิด ครับ
เจตนาเนี่ยเป็นนาม
ถ้าไม่เข้าใจแล้วมันจดแล้วมันคิดไม่ทัน
ส่วนอันเนี้ยเป็นนามรูป
ต้องฟังให้เข้าใจหน่อย นะมัวแต่จดแล้วคิดไม่ทัน
นะครับเป็นนามรูป
นามกับรูป
สมมุตินะ มันเอาเจตนาในจิต89ผมยกเจตนาในภวังค์แล้วกันตอนเรานอนหลับ
อ่ะ
สมมุติว่าจิตนอนหลับเป็นภวังค์
ครับ
นี่ นะครับ เป็นมหาวิดวงที่1สมมุตินะ มหาวิที่1มีเจเท่าไหร่ครับ33
33
33ใช่
นี่ แล้วก็ภวังค์เป็นขณะภวังคจิต จิตเป็นภวังค์นอนหลับอยู่
ตลอดเวลา
มันก็จะมีจิต1 J
33
32เรายก J ขึ้นมาเป็นประธาน
33
ตอนเรานอนหลับเนี่ย ตอนเรานอนหลับเนี่ยนะครับเวลานั้นเป็นภวังคจิต ภวังคจิตเนี่ยสมมติว่าเราภวังค์เราเป็นมหาวิบากดวงที่1จะมีเจสิกอยู่33ตัว นะครับเจสิก33ตัว ทีนี้ใน33ตัวนี้นะครับ เรายกเจตนาออกมาเพราะเจตนาเราจะยกไว้ในฐานะเป็นสหชาตกรรมปัจจัย32มันไม่ใช่เจตนาออกไป ในขณะนอนหลับเจตนานะครับช่วยทำให้จิตและเจสิก32และจิตตชรูปเนี่ยเกิดขึ้นในขณะนอนหลับ เกิดขึ้นพร้อมกันเลยนะ เพราะว่าจิตและเจต32มันเกิดพร้อมกับเจตนาไหมครับเกิดพร้อม จิตตชรูปเช่นสัทธนวกะกลาปกลุ่มรูป9รูปมีเสียงเป็นต้น เพราะเวลานอนหลับเนี่ยบางคนมีเสียงลมหายใจ ไอ้เสียงลมหายใจนั้นก็ถือว่าเกิดจากจิตลมหายใจมันเกิดจากจิต
รูปก็นาม
เสียงลมหายใจก็เกิดจากจิต
ก็มีรูป
นะ <coughs> ครับ อันเนี้ยนะครับ พวกเนี้ยนะทั้งจิตเจตสิกและก็เสียงลมหายใจเนี่ยก็ถือว่าเกิดจากเจตนา
เสียงที่เป็นรูป
เป็นผลของเจตนาที่อยู่ในภวังคจิต เขาเลยเรียกเจตนานี้ว่า <coughs> สหชาตกรรมปัจจัยกรรมปัจจัยที่เกิดพร้อมกันกับผลของตนคือจิตเจตสิกและจิตตชรูป นะครับ เมื่อเวลานอนหลับเนี่ยนะครับก็มีผลของกรรมอยู่นะ เป็นผลของสหชาตกรรม แต่ไม่ใช่เป็นผลของนานาคณิกกรรม ถ้านานาคณิกกรรม
มันรอต่อไป
มันจะต้องข้างหน้า เกี่ยวกับอกุศลแต่นี่เป็นวิบาก ทีนี้ผมยกตัวอย่างอีกที่หนึ่งเวลาที่ ให้ทานบ้าง ยกตัวอย่างทานเมื่อกี้เนี่ย เป็นมหากุ ที่1บวก J 33ในขณะให้ทาน
ที่หนึ่งเจ35
มันก็จะมีเจตนา แล้วก็มีอะไรครับมีจิต แล้วก็ J ที่เหลือ32แล้วก็มีจิตตชรูป เช่น พวกกายวิญญัตพวกนี้นะ
อืม
ครับ เจตนาเนี่ยเป็นปัจจัยแก่จิตเป็นปัจจัยแก่เจตสิกและเป็นปัจจัยแก่จิตตชรูปนะ เวลาเราหยิบยื่นวัตถุทานให้ไปนะครับ เราหยิบยื่นด้วยอำนาจทานและเจตนา ไอ้เจตนาเนี่ยเขาเรียกเป็นทานเจตนานะ
อืมเป็นทาง
เป็นทานเจตนา หยิบยื่นให้ไป นะครับ เจตนาเนี่ยนะครับมันทำให้จิตและเจตสิกที่เหลือ32เนี่ยเกิดขึ้นร่วมกับเจตนา และในขณะเดียวกันเจตนาก็เกิดการทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางกาย เคลื่อนไหวมือหยิบยื่นให้เนี่ย จิตเจตสิกและการเคลื่อนไหวมือเนี่ยก็ถือว่าเกิดจากเป็นผลของเจตนากรรม นะหรือเวลาสั่งให้เขาเอาไปให้เสียงที่เกิดขึ้นก็เกิดจากอะไรครับเกิดจากเจตนากรรม อันเนี้ยเจตนาเขาเรียกว่า สหชาตกรรมปัจจัย เป็นปัจจัยช่วยบรรแก่จิตเจตสิกและจิตตชรูปที่เกิดพร้อมกันกับตน แต่เจตนานี้นะครับเป็นนานาคณิกกรรมปัจจัยได้ด้วย เพราะเมื่อกี้เขียนไปแล้วใช่ไหมครับมหากุศล8 ไง
มันให้ผลเนี่ย
แต่ตอนนี้มันยังไม่เป็นนานาคนะ มันจะเป็นนะครับตอนเมื่อเวลาที่ เจตนาเนี่ยดับไปแล้ว
ให้แล้ว ให้แล้ว
ต้องดับไปก่อนนะเจตนานี้ต้องดับไปก่อนนะ
ให้ไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ผลเกิด แต่ในขณะเจตนาเกิดขึ้น เขาถือว่าเป็นสหชาตกรรมะ เรียกว่าเป็นสหชาตกรรมะยังไม่เป็นนานาคนะ ไอ้นานาคเนี่ยเจตนาต้องดับไปก่อน นะครับเพราะว่านานาคนี่กับกรรมปัจจัยก็ถือว่าเป็นอดีตปัจจัย
อันนี้ทั้งหมดให้แล้ว
แต่ถ้าสหชาตกรรมะก็เรียกเป็นปัจจุบันปัจจัยปัจจัยที่เป็นปัจจุบัน
มันเป็นปัจ ใจอย่างเช่น
ถ้านานาคเนี่ย
อันนี้
หมายถึงฆ่าสัตว์จบไปแล้ว
เราให้คน
ลักทรัพย์จบไปแล้วให้ทานจบไปแล้วเป็นอดีตไปแล้ว
เราให้คน
นะครับ
ครับ
แล้วมันให้ผลในการต่อไปนั่นแหละแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นนานาคณิกกรรมปัจจัย
เรา
วันเจตนาในมหากุศลเป็นสหชาตกรรมะได้ด้วยเป็นนานาคณิกะกรรมะได้ด้วย ให้ผลทั้งปัจจุบันในขณะ ให้ผลทั้งอนาคต
ทั้งสองอย่าง
นี่ ก็คือเจตนาในกุศล12ในโลกียกุศล17นะครับในมรรคกุศล4ใช่ไหมไอเนี่ยเป็นได้ทั้งนานาคและเป็นได้ทั้งอะไรครับสหชาตกรรมะ 2อย่าง
สหชาตะ
แต่ถ้าไม่แยกกุศล12เป็นต้นเป็นสหชาตกรรมะอย่างเดียว <coughs> เป็นสหชาตกรรมะอย่างเดียวนะ เว้น12 17 4
อ๋อ
อ่ะเว้น12 17 4ที่เขียนก่อนหน้านะ ที่เหลือทั้งหมดอ่ะ จิตเจตนาที่อยู่ในจิตที่เหลือทั้งหมดเราลองหักดูสิครับเป็นเท่าไหร่12กับ21เป็นเท่าไหร่
12กับ21 28
12 12กับ21 แหมไอ้ผมก็ไม่เก่งคณิตศาสตร์
สามสาม
รวมกันเหรอครับ
สามสาม
ฮะ
12กับ
33 เนี่ย
2กับ 21 เป็น
สามสาม
ไม่หักกัน
33
กุศลกรรม33เนี่ย89หัก33เหลือเท่าไหร่ครับ จิตอีก80เท่าไหร่
เก้า
50
50
ห้า
56
นั่นแหละไอ้56อ่ะเป็นสหชาตกรรมะอย่างเดียว ส่วน33เนี่ยเป็นทั้งสหชาตกรรมะด้วยเป็นทั้งนานาคณิกะกรรมะด้วย เป็นสหชาตกรรมะตอนที่ตนเองกำลังเกิด
33
เป็นนานาคตอนเมื่อตัวเองดับไปแล้ว ต้องดับไปก่อนนะ
56
แล้วผลมันจะมีข้างหน้า นี่นะครับวันกรรมเนี่ยนะครับ <coughs> มีการให้ผลสองอย่าง ให้ผล
สองครั้ง
พร้อมกันกับนะครับตัวเองเกิดขึ้นก็ให้ผลเกิดขึ้นทันทีให้ผลเกิดขึ้นพร้อมกันกับตน กริยานะครับให้ผลมีขณะต่างกันกับตน
อาจารย์ครับแล้วมันต่างกับเจตสิกที่เหลือในสัพพทิฏฐสาธารณะยังไงครับมันคุณสมบัติเดียวกันเลย
ให้คนสองอย่าง
ผัสสะ มนสิการ ก็ต้องเกิดพร้อมกันกับจิต 89
ใช่แต่มันไม่เป็นกรรมไง ภาษาไม่เป็นกรรม
ใช่มันเป็นกรรมแต่ว่ามันคุณลักษณะเดียวกันเลย ใช่ไหม
ใช่ฮะแต่ว่าเป็นแต่มันเรียกว่ากรรมปัจจัยเขาก็เรียกเป็นอาหารปัจจัยไปเป็นภาษาอาหารอะไรไป
อ๋อเขาก็เรียกมีชื่อของมันเฉพาะแต่เวลาอธิบายเนี่ย
มันมีชื่อของมันเป็นอาหาร
อธิบายลักษณะเดียวกันเลย
ใช่แต่เจตนาเนี่ยเป็นกรรม
อ๋อเขาแยกส่วนออกไป
ภาษามันไม่เป็นกรรม
อืมใช่ ไม่ใช่เจตนา
ภาษามันลักษณะกระทบอารมณ์แต่เจตนาเนี่ยมันมีลักษณะขนขวายวิบากและกรรมชรูป นะก็เป็นนานาคณิกะกรรมปัจจัยนะถ้าขนขวายวิบากและกรรมชรูป ฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยนะครับ ถามว่าพระอรหันต์เนี่ย ยังมีกรรมปัจจัยอยู่ไหม คือยังมีการทำกรรมปัจจัยไหมทำ
ทำ
อ๋อมี
นะมีก็มีเฉพาะอะไรครับ
มี
สา
สหชาตกรรมปัจจัย
ชาตะกรรมปัจจัยแต่ไม่มี
นี่พระอรหันต์ยังมีสหชาตกรรมนะแต่พระอรหันต์ไม่มีการทำ
นา
นานาคณิกะกรรมปัจจัย พระอรหันต์ไม่มีการทำอกุศล12โลกิยกุศล17มรรคกุศล4อะไรพระอรหันต์ไม่มีการทำแล้วนะแต่พระอรหันต์ยังทำสหชาตกรรมปัจจัยตอนเป็นมหากริยา
ใช่
เจตนาในมหากริยาพระอรหันต์เลยครับเรียกว่าสหชาตกรรมปัจจัย พระอรหันต์เทศก็ได้ใช่ไหม เวลาเทศเวลาแสดงธรรม เวลาเจริญกรรมฐานเป็นสหชาตกรรมปัจจัยหมดเลยครับ แต่ไม่เป็นนานาคณิกะกรรมปัจจัย
อืม
นี่จบ <coughs> นะครับ
จะเกิดของไม่ใช่
จบกรรมปัจจัย
ไม่ใช่ จะเกิดของ
ไม่หาเห็นไม่ทราบ
ต่อไปอันสุดท้าย
อะไร
จะพูดด้วยกัน
นามเป็นปัจจัยที่รักแก่นามรูปอันสุดท้าย
การ
วิปากปัจจัย
โทษวิบาก เยอะ อืม
มาดูครับ วิปากปัจจัยนะ ตัวปัจจัยนะคือวิบากปัจจัยนะเป็นวิบาก ตัวปัจจัยเป็นวิบาก วิบากก็เป็นปัจจัยได้นะครับ
อ๋อ
เป็นเหตุของเป็นเหตุได้เหมือนกัน ตัวปัจจัยเนี่ยก็คือวิบากจิต3หมวดเจสิกที่ประกอบ38พวกนี้เป็นนาม ปัจจุบันผลนะครับมีอะไรบ้างก็คือวิบากจิต3หมวดเจสิก38ปฏิทิกรรมชรูปจิตตชรูป15เวมิยติรูป2ไอเนี้ยเรียกว่านามรูปปัจจุบันเป็นนามรูปก็จะเขาบอกนามเป็นสัญลักษณ์แก่นามรูปตัวอย่างเช่นมหาวิบากดวงที่ 1 มหาวิบากดวงที่1มีเจสิกเท่าไหร่ครับ
ก็บอกว่า เดี๋ยวพอเราเสร็จแล้วเขาก็เข้า
มหาวิบาก 33
33 ใช่ไหม
33
มหาวิบากดวงที่1มีเจสิก33
พอเราเสร็จแล้วเดี๋ยว
ผมสมมุติให้ว่าเป็นภวังคจิตจิตนอนหลับ ในขณะนอนหลับเนี่ยนะครับ ถ้าใคร มีภวังคจิต
วิบาก
เป็นดวงที่1มันก็จะมีเจสิกอยู่33ตัว
ใช่
เวลานอนหลับก็เป็นจิตตชรูปด้วย นะครับ
มีลมหายใจ
มีจิตตชรูป ทีนี้จิตตชรูปเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ต้องมี8รูปแหละคือวิธิโภครูป8จิตมันก็สร้างลมหายใจใช่ไหมจิตเวลานอนหลับเนี่ยมีการสร้างลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยก็ถือว่าเกิดจากจิตที่นอนหลับได้ ถ้าไม่มีจิตลมหายใจก็ไม่มี ถ้ายังมีจิต นะครับคือลมหายใจเมื่อเวลาเกิดเกิดจากจิต เกิดจากจิต แต่คนมีจิตไม่จำเป็นต้องมีลมหายใจนะเพราะอะไรครับเพราะกั้นเอาไว้ไงกั้นมันก็ไม่มีลมไง
สำนวน
มีเจตนาจะไม่ให้เกิดนะครับแต่เวลาใดเกิดต้องเกิดจากจิต เพราะคนไม่มีจิต
ไม่มีลม
ไม่มีลม
อ่า
นะครับ คนมีจิตจึงจะมีสิทธิ์มีลมเอางี้แล้วกันคนมีจิตจึงจะมีสิทธิ์มีลม
อืม
คนไม่มีจิตไม่มีสิทธิ์มีลม
เลย
ลมหายใจเกิดมาต้องเกิดจากจิตแน่นอนเลยครับเสมอไป แต่จิตไม่ใช่หมายความว่า จะต้องทำให้ลมเกิดเสมอ
มีลม เอออาจจะไม่มีลมบ้างก็ได้
ใช่ เหมือนเวลาเดินเนี่ย
การลมหายใจ
นะครับ คนจะเดินเนี่ยต้องเกิดจากจิต
เออสั่งให้เดิน
แต่คนมีจิตไม่จำเป็นต้องเดิน
ไม่จำเป็นต้องเดิน
นั่งก็ได้
จริงไหม นั่งก็ได้ไม่ทำอะไรเลยก็ได้
คนเฉย
นะแต่เวลาเดินเนี่ยต้องสำหรับคนมีจิตเท่านั้น
ๆจิตต้องสั่ง ต้องจิตต้องนึกว่าจะ
ต้องมีจิตนะคนเดินต้องมีจิตลมเหมือนกัน นะลมมีต้องเพราะอาศัยจิต
อืม
ลมมี
แต่คนมีจิตไม่จำเป็นต้องเดินและไม่จำเป็นต้องมีลม
ต้องอาศัยจิต ลมมีต้องอาศัย
ถ้าเขาไม่ยอมคิดจะเดินมันก็ไม่เดินถ้าเขาคิดจะกั้น ลมเอาไว้มันก็ไม่มีลมนะแต่ไอ้กั้นลมกั้นได้แค่ชั่วครู่ชั่วคราวนะ
มันก็ไม่มีลม แสดงว่ามันเป็น
เพราะว่าชีวิตจะอยู่ได้ต้องด้วยลมหายใจด้วยนะครับ
ต้องมีจิต ต้องมี
ทีนี้นอนหลับสนิท ไอ้ตัวจิตเนี่ยเราเรียกเป็นวิบากจิตก็จะเป็น ตัวช่วยทำให้เจตสิกและจิตตชรูปคือลมหายใจเนี่ยเกิดขึ้น จิตนี่นะ ไปช่วยทำให้เจตสิก33และจิตตชรูปนะครับเกิดขึ้น ทีนี้จิตที่ไปช่วยทำให้เจตสิกและจิตตชรูปเกิดเนี่ยมันเป็นวิบากจิต เพราะฉะนั้นนะครับเขาเลยเรียกจิตนี้ว่าเป็นวิปากปัจจัยปัจจัยที่เป็นตัววิบาก ทีนี้จิตนอกจากไปทำให้เจตสิกจิตตชรูปเกิดแล้วไอ้เจตสิกมันก็เป็นปัจจัยวิปากปัจจัยเหมือนกัน เพราะเจตสิก3ตัวนี้อยู่เป็นสภาพวิบากใช่ไหมครับ33ก็เป็นปัจจัยเป็นวิปากปัจจัยแก่จิตและจิตตชรูปด้วย นี่ไอ้นี่มันเลยเขียนลูกศรขึ้นลงไงซึ่งกันและกันจิตกับเจตสิกเนี่ยเป็นวิปากปัจจัยซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างเป็นวิบากทั้งคู่ช่วยกันทำให้เกิดขึ้นจิตก็ทำให้ช่วยให้เจตสิกเกิดเจตสิกก็ช่วยให้จิตเกิด แต่รูปเนี่ยไม่ช่วยเลยนะ
เป็นผล
รูปเกิดจากจิตและเจตสิกฝ่ายเดียว
สั่ง
ลมหายใจเนี่ยเกิดจากจิตเจตสิกฝ่ายเดียว ลมหายใจไม่ได้ไปทำให้จิตเจตสิกเกิด
อืม
จิตเจตสิกมันเกิดจากนานาคณิกะกรรมปัจจัยเนี่ยมันเป็นวิบากไง นะครับจิตเจตสิกเนี่ยเกิดจากนานาคณิกะกรรมปัจจัย อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นวิปากปัจจัย นี่แม่จิตเอา36เลยผมยกแค่ดวงที่1ดวงเดียวใช่ไหม เวลาเราจะยกเรายกได้ทั้ง36ดวงเลยครับวิบาก36เราเป็นวิปากปัจจัยได้หมด
อืม
นะ 36เป็นวิปากปัจจัยได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือนาม นามคือจิตเจตสิก เป็นปัจจัยแก่นามคือจิตเจตสิกและรูป เรียกว่านามเป็นปัจจัยแก่นามรูป อย่างนี้ครับ
ทำเป็นเจตนารูป
วิบากนี่ก็ถือว่าเป็นผลนะครับ ผลที่แตกต่างกันนะ ผลที่แตกต่างกัน หมายถึงเป็นอิตถผลก็มีเป็น ผลที่น่าปรารถนาก็มีเป็นผลที่ไม่น่าปรารถนาก็มีก็ขึ้นอยู่กับกรรม นะครับ <coughs> ทีนี้มาดูในหนังสือนะครับที่อธิบายเนี่ยมันอยู่ในหนังสือหน้า190นั่นแหละ
ข้อ5ใช่ไหม
ข้อที่4
4ข้อ4ข้อ4
เหตุ6อันนี้เหตุปัจจัยไงเรียนแล้วเนี่ยองค์ฌาน5เนี่ยที่เรียนไปเมื่อสักครู่องค์มรรค9เหล่านี้เป็นปัจจัยช่วยวาระแก่นามรูปที่เกิดของตน ด้วยด้านเหตุปัจจัยเป็นต้นนะเขาวงเล็บว่าก็คือเหตุปัจจัยฌานปัจจัยมรรคปัจจัยถ้าเหตุ6ก็เป็นเหตุปัจจัย
อยู่ที่เดียว เออที่เดียว
องค์ฌาน5ก็เป็นฌานปัจจัยองค์มรรค9ก็เป็นมรรคปัจจัยเห็นไหม
ใจ
ต่อมาเจตนาที่เกิดพร้อมกันเป็นปัจจัยช่วยวาระแก่นามรูปที่เกิดพร้อมกันอย่างหนึ่งอันนี้เป็นสหชาตกรรมและเนี่ยพร้อมกัน และเจตนาที่เกิดต่างขณะกันคือดับไปแล้วนะเป็นอดีตนะเป็นปัจจัยช่วยประกาศแก่นามรูปที่เกิดขึ้นโดยอาศัยกรรมที่ดับไปแล้วอย่างหนึ่งด้วยอำนาจกรรมปัจจัยอันได้แก่สหชาตกรรมะและนานาคณิกกรรมะ
นานา นานา เรื่องนานา
หน้า191ครับ วิบากนามขันธ์4เป็นปัจจัยช่วยประกาศแก่กันและกัน นี่วิบากนามขันธ์4ก็คือละจิตกับเจตสิกนี่แหละครับเขาเรียกวิบากนามขันธ์4แก่กันและกันไหมผมเขียนลูกศรบนบนล่างๆอ่ะย้อนกันไปย้อนกันมา
ใช่ใช่
จิต
และช่วยประกาศแก่รูป นี่คือปฏิทิกัมมชรูปกับจิตตชรูปที่เกิดพร้อมกันด้วยอำนาจวิปากปัจจัย
มานั่งภาคพิสดาร
นามขันธ์
ว่าจะว่าเข้าใจประโยคพวกนี้ โอ้โหเขาเรียนเยอะ
วิบากจิต
จบนามเป็นปัจจัยช่วยรักแก่นามรูป
สี่
โอ้ย